สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 619 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด 50 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแคนะคะ เหรียญที่ระลึกยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปี 2531 นะคะ รายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ เป็นพระพุทธโสธรปี 2460 นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังตายันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่7นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ รุ่นรวยยั่งยืนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปี 2521 นะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ เนื้อชุบรักสีดำแบบนี้เลยนะคะ มีคราบติดทองตรงมือด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระคุณแผนหงพายกุมารนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญหล่อเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมที่งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพปี 2482 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวรายการที่ 16 นะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นพระสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราช องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2476 นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เป็นเหรียญพระ10เขาเรียกว่า10ทัศนะคะ หลวงพ่อเงินปี 2519 12 นะคะ ปี 2512 นะคะ หลวงพ่อเงินเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็กนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวง ปู่เผือกนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ ด้านหลังเขียนพระครูกรุณาวิหารีวัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญเป็นพระผงนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นวัดท่าซุงนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยเหรียญหน้าใหญ่นะคะ รุ่นกฐิน ปี 54 วัดตะโกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็น หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญหล่อด้วยนะคะ เหรียญนี้ชื่อรุ่นหัวใจ7ตำนานนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณปี 2521 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงแบบว่าออกรมดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ อีก 20 รายการเลยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผิวสวยๆ หลากหลายพิมพ์นะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ นี่นะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีรอยจุดปกโพแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 รายการที่ 34 เป็นองค์นี้เลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อก็จะมีคราบรักนะคะ รายการที่ 35 นะคะ ด้านหลังองค์นี้มีคำว่าเฮงนะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ องค์นี้มีรอยมวลสารนะคะ รายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ องค์นี้มีหน้ามีตา มีเส้นเกศานะคะ รายการที่ 43 นะคะ องค์นี้เหมือนจะมีหน้ามีตานะคะ เดี๋ยวลองส่องให้ดู มีหน้ามีตา มีโรยเส้นเกศาเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ สมเด็จปกโพด้านหลังพระแม่ธรณี บีบน้ำมวยผมนะคะ เป็นปกโพพิมพ์เล็กนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ มีโรยผงตะไบทองนะคะ แล้วก็โรยเส้นเกศานะคะ 47 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ มีคราบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่50นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ